พอได้
และและและ โอ้ เฮียมันแซ่บนะ
อืมดิ
คำนี้ขนมไม่ใช่ก็มาดูหำเหมยลี
ทุกคนสบายดีสวัสดีครับทักทายยามเย็นทุกคนทักทายกับบรรยากาศฮ้อนอบอ้าวเนาะ อยู่ตรงไห่ตรงหน้าคือเก่าทุกคน มื้อนี้บ่ได้อยู่คนเดียวเด้อมื้อนี้ อยู่กับอ้ายเพิ่น <laughs> สบายดี
สบายดี มาสู่เป่าเพลงสอนมานี่
เอ
ให้เพิ่นสอนเป็นหมู่ดิบ่มีของกิน
อ มื้อนี้
สอนน้องเจน่าเพิ่นนั่นแหล้ว
มื้อนี้นอนนาทุกคนนอนนาสิเตรียมว่าเฮาสิตัดข้าว วัง เจ็ดแปดโมงนั่นแหละเพราะว่าเฮามายามมื้อเช้าแล้วเฮา
ห่วย มึงจะนอนหน้าได้หำน้ำถ่วมดังได้หำ
มันจะบ่อยจะบ่
นอนเถียงผิดได้หำเด้อ
เพราะว่าเฮาสิตัดข้าวทุกคน ตัดข้าวตอนกลางคืนนะตอนกลางเว้นเฮา เฮาเฮ็ดเวียกบ่ได้นะทุกคนเพราะว่ามันแดดหลายเฮ็ดเฮ็ดได้อยู่แต่ว่าเฮ็ดได้บ่หลายนะทุกคนเฮาก็เลยสินอนนาตัดข้าวกลางคืน แล้วก็สิไปหาสอนแนวอยู่แนวกินนี่แหละทุกคน เดี๋ยวสิพาทุกคนไปหาสอนแถวน้องนี่แหละเพราะว่าเฮาบ่มีแนวอยู่แนวกินเด้
เล่นแนวกินนี่
พอได้อยู่ได้กินฮะ
บ่กินบ่
โอ้อันนี้สิบ่เจ็บท้องสิบ่
โอ้เงี้ยหวานได้เท่า
ว้าเพิ่นเอามาให้ทุกคนต้องขอบใจเพิ่นหลายๆอันนี้จะหวานบ่
กูขอบใจมือกันขาขนมนี่ปัดโตแลกกันมาตี <laughs> หวานบ่เพ็งว่ะ
บ่ปานใดตอนนี้
ตัวเดือนเอาให้สองอย่างอะเนาะ
อืมไปทุกคนเดี๋ยวไปหาสอนกันบัดนี้ สอนปลาซิวมาอุกินนะอุกินแรงนะ ไปลุยเลย
ไป
ไป
แกส่งก่อนกูกะ กูได้นายเดียวได้สิบหกสอบมึงดู
โอ้
ขายได้สามล้านแปดถูก
โอ้นี่
คันตัดนี่อุเบิร์ตได้ฮะนายเดียวนั่นน่ะ
กระตัดเบิดได้แห่งหลายเนาะ
ปีนี้จักอยู่ห้างเบิ่ง
สอนนี่นี่แหละทุกคน
ได้จักสาวไปล้านพระแต่งเมียใหม่แค่นี้เฮ้ย
โอ้หยอกโอ้ด้วยผู้บอดกันเด้อทุกคนเอ้ย
โอ้ยดอกทิ้ง
ไม่ต้องถือสาหรอกเนาะโอ้บอดหลายอะไรได้ เอาแต่ใช้ก่อนเฮา
ไปแล้วพี่สอนไปพี่แล้ว ไล่ป้ามาก่อน ไล่ป้ามาอีเหลือกดิ ไล่ป้ามาพูดมาก่อนบ่ เดือน มึงทางนี้เด้อ ทางนี้คือไหลมาทางเหลือกถูก ไปที่เด้อ เอาเลย มันบ่หาเห็นบ่หา
ปลาซิวนี่แหละ
เนี่ยอยากไปซิวได้อู้อู้ขักเถอะฮะ
มันตัวใหญ่โอ้โหอ้าวอ้าว
เอาเลย ถือกับบ่เฮ้ย แล้วไล่ข้างนะครับไล่ไล่
โอ้บ่หลายเลย โอ้ จิ้นยำมันได้ปลาซิวยำนี่นะ
อืมอู้เฮ้ยปลาเต้นเฮ้ยปลาขอปลาขอปลาหำเต้นฮะ
ครับอุ้ย อืมปลาคอปลาคอ
เอาน้องเจนางนี่หลายเนาะ
อืม
ฮู้แม่แย่งสัตว์กว่าเนาะ
อืมแยงสั่นโพด
โอ้ยทำนี่ก็
อ๋อปลาคอ
ชั่วเลยนะ สมปลาอึดเลยคุณมือนี่เนาะ
มันได้ปลาซิวยำนี่ เออ
ฮู้
อืมเหมือนปลากระเดิดอันนี้บ่เต็น โอ้ปลาเค็งยำนี่ก็มีเนาะ
จะเบ็ดเนาะ
อืมวะเออยำน่ะจะใส่บ่ยำน่ะ
ใส่แล้วเบ็ดปรากฏเด้
ยำน้ำขึ้นหั่นเด้
อืม
ปลาเค็งทำนี่บ่
เนี่ยมาแล้ว อู้แช่ไปได้นี่
มันมีแต่ขี่ บ่ใส่ขี่แล้วเนาะมือนี่
ไม่ได้ใส่เลย
มันจะบ่ขมบ่
นักจอยเป็นเอาใส่กับหมูนะ
จักเด้อ
แล้วแต่บ่อยากนี่เกี้ยงเนาะ เลือดถ่วย งัวนักจุนตายอีกมันมือน่ะก็ตายแล้วว่างัว งัวเฒ่าแท้งัวมันติดโลก
โอ้งัวยำนี่ มันเด็กเป็นท้องเบ่งแม่นบ่
อืมอันนี้หาจุนนั่นแหละฮะ ในเทียงเคยไล่ฮะ
อืม
ทุกก่อนว่านชื่นนี่ฮะเต็งไปครัวว่าว่า งัวเฒ่ามันล่มว่ะ
โอ้จุมเฮามีแต่
พังดิ่ง
อืม
เบิ่งเลยผ่อนเขากูตัดนะงามกูฮักกูมึงกูว่า มึงว่าบ่ คนในจ้างกูแซวกูยังบ่ไปเพียงเลย
เป็นหยัง
เขาว่าผ่อนเขางามเขาว่า
เป็นหยังล่ะคือบ่ไป
โอ้ยของตัวเองยังบ่รอดเลย
เหนื่อยแล้วเนาะ
โอ้ยมันแดดเหนื่อยก็เศร้าเว้ย
มันแดด มันคือของตัวเองเนาะไปจ้างอะไรก็ได้ อืม
เขาไปตัดเมาแหละเขาจะเลี้ยวของหมู่เลยเถอะดี
อืม เป็นเลยบ่เลย
เก็บเท่าในพริกซองขู่เขานั่นแหละเขาให้ต้ม
มองซอนะบ่
อืม
โอ้มันบ่เข้าแยง
นี่แหละเต้งใช้นะ
นี่นี่นะบ่
อืม
มันบืนไปในใด
อ๋อเหรอ
เออ
มาทางเดียวกันตีเฮ้ย
เออว่ะ เจ๊อันเทได้เอาตัวนี้ ซื้อเอาบ่
อืม กูคือดมึงตัดขี้ไล่ได้
อืมโว้ข่อยก็ตัดงาคุยกันเด้อ
ว่าย่ออีซื้อ
โอ้
กูนี่ว่าย่อแต่กูผู้เดียวได้ผลเนาะ
ถึกหลายทุกคน รอบนี้
พอเนาะเพลงเหมือนเนาะ
เดี๋ยวพูดได้สะ
ไป
น้องอะไรดิ
แป้นบ่
เออ
แป้นหรือช้อน กันปลาเข่าบ่ช้อนได้หน่อยอาสิให้
<laughs> มันบ่เข้าเนาะ
โอ้ยยังหอม
โอ้ แยงเขากวางนี่สิได้อยู่ บ่อนนี่หยุบอยู่ อืม อืมมีตัวงามปลาเข็งเด้ อืม พอได้ เจ็บได้จิบตะแลงเนาะ
โอ้ยอุ๊ก้อยแก้ว
อืม มันขี้ต้มมาออกนะกว่า
อุ๊ใช้หัวยิงไข่เถอะน้ำ
ขี้ต้มนะ
ใช้เอ้ย
ป้าดูอือ
เต็งนี่บุกินได้ก้อยเต็งฮะ
พอดีงาม บ่กินคือกันเหรอกัน
อุ๊แล้วก็ซอยหัวยิงไข่ใส่ก้อยแก้วโอ้ยผักบัว นี่แหละของกินบ้านนา กินสิกินไข่ก็บ่แล้วกูหาลี
อืมกินคู่มืออะไรก็บ่เป็นเป็นไรนะ
นั่นแหละยังวะ ไปดองมื้อน่ะซอยเขาเจ้าแสนหนึ่งกินจะห้องเจ็บจับไปคือดองลูนฮะ
อืม
ดองลูกลูนหวานมันดองมันดอก
อืม ปลาขอก็กำลังใหญ่เนาะ บ่หันพอกปัวๆนี่นี้แล้วนี่นี่
มึงน้ำขอดหน้าตัวเองฮะมีแต่ลูกคอ กูตักเอาเนาะ
อันนี้ก็ได้นะแล้วแต่ผู้ชำนาญ
ผู้
เอาได้ไหมเอาเบิดได้ไหม
ทำจะกิน อุ๊นี่กูหมักเลย
สองบาท ไปไปทางไหนต่ออีก
รู้นี่เข่ากูนาบ่งว่ะ
โอ้นาอยู่แต่ว่าชุกบุเสมอเขาเจ้านี่
อืมเขาชุกกับมือโอ้ย
เขายังไงน่ะ
เขาแดง
หึ
เขาแดง
เขาเตี้ยแดงนะ
อืม
มันคือบ่ได้คือกันกับของเฮาซะ
จังหวะคนละแนวว่ะจัง
มันบ่แม่นได้นี่นะของเจ้านี่
เด่นหน้าไอเดียวนั่นก็ยังมาทันเบิดฮะกูได้อีกสิบหกฉอปั่นมาเนี่ย
อืม เขาเราห่วงใหญ่อีหลีทุกคน
ที่ขายพอดีสามล้านแปด
โอ้โธ่
คันเบิดนี่สิได้อยู่ห่างหาคลิปเนาะ
จักเลยเด้อเบิ่งตอนมันออกตอนอิดน่ะบ่ปานใดทุกคนเลย
อืม
ว่ามันออกคักๆหรือเปล่าเด้ออือ
พวงใหญ่ดิ
เดี๋ยวไปชวนน้องเจนาอีกทุกคนน้องเจนาน้อยๆนะ ได้หลายเติบเลย
เข้ามึงในงามกว่าเขากูเอาเพ่ง
จักเลย <laughs> งามเบิ่งเลยเข้าเข้าไปก็ได้
เห็นนี่เบิ่งที่ห่วงเบิ่งเข่าโต้บ่เห็นน้องขีดินเลยตึบเลย
โอ้มันถี่เด้
เขาเห็นหน้าเห็นเห็นหน้าเขางามนี่มิสนีใด
นั่นนะ อยู่กับเรานี่ผมไม่เหงาทุกคนเลย
เอ้าสนีเห็นหน้าได้กว่า
ได้หัวตลอดนะ
คือโบราณว่าฮะ
มืออึดแต่แนวเว้าเหรอ
เอ้า คนเห็นหน้างามนี่มิสนีใด สนีมันเขา เต็งไปสนีมันเมียเต็ง เออ
เด้
พอตัวชวนมาเนาะ
น้องนี่แหละ
ลอยเลยสิลอยเลย
น้องนี่แหละ ลอยเลยบ่โอ้
เห็นว่าผ่อนบืนจะเกี่ยงเห็นบอก
บินกลับไปกลับมานี่แหละ
อืม
คอยคอยคอย อุ้ย
จึงเลยมึงหาจึงเลย
เอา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  เอาไหม โอ้ เต็มลับลับเลย
ยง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 โอ้โห
เละเละเละ โธ่
โอ้ย
ว้าตัวพี่น้อง เป็นไง
โอ้บาดเดียว
สีหน้าถึกลายนี่เป็นไง
ถู
ว้าโธ่
เครื่องคู่เลยเนาะ
อืม
โอ้หัวยังสิมาสอนแต่เฮิง กับมึงได้ปานนี่
<laughs> เดี๋ยวล้างเอาก่อนบ่
ล่างกันล่าง
อืม
สะอาดเลยเนาะ
อืม
ยังไม่กินยังอ่ะโอ้ปลากระเดือ เจ้าสิมาสอนแต่โดนนี่ดิ
ไปใส่คุก
เจ้าไม่ได้หัวอันบกปานนี่ไร
ว่าตีกายมาอยู่
หืมบริการมันมีอีกเสือ นี่แต่มาหลินในตูบตัวนี้
โอ้ยงามมาเลยนี่ น้องเอ้ยป้าปลากระเดิดกระลายเนาะ ปลาเค็งเห็นตัวเดียว
กินก็เวิร์ดบาทนี่ฮะ ขนาดขนาด
ปลาซิวก็งามมาเลย
ชอบรับช้องนี่เชิญอย่าถือลี
อ๋อดูลูกปลาขอน้อย
นี่มันแซ่บนะ
อืมเด็ มาแล้วมันนี่
ผู้ประกอบกบเห็นบ่
เดี๋ยวได้เอาตักขุกไหม โอ้ยพอดีเลยบาทนี่ วัดสิรวยเลย
คือละบัดน้อยเขาก้อยได้นี่
ก้อยดิบนะบ่
ยังก็เลยเพ่งอืม
เอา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 
บ่ถึกขู่เลยเนาะเฮ้ย
อืม
บ่ถึกขู่เลยเว้ยจะวังเลย
อืม พอได้กินแรงแล้วนี่ อืม จบเกมบัด
ของพ่อไปนี่ล่างแง่งเลย นี่พวกเขายังน้อยเนาะ ไป เห็นได้สั้นไว้มันแห้งเลยเป็นอย่างผมขู่เอา
ปะมันเป็นหยัง
มันก็ได้
ยังประมาณเนาะคนอยู่
อืม มาก็มาแล้วอย่างนี้ล่ะโอ้ย
นี่นี่เดี๋ยวนี่ ลงพี่น้านี่ เออมันจะนั่น เยี่ยม
เอาเพื่อนเนาะ การขอนี่หนีจึงมาเอา
ฮะ
เครื่องหนึ่งก็ตันนะฮะ
เออ เครื่องนึง
โอ้เก่งไปเลย
มาแรงนี่ยันเอาลงโต๊ะกรอบๆอันนั้นแหละ
เครื่องหนึ่งงานสำคนหาคนได้เฮ้ย
โอ้ไวได้
เรื่องเกี่ยวฮะ ได้ยินอ้ายเต็งดอกว่าวก็แม่นความมันลี
ไวกว่าคนเกี่ยวได้
คนเขาจ้างคนหาคนนี่กับเครื่องหนึ่งไว้กูว่า
เด้ก็ใช้ได้อยู่หรอวะสำนี่
โอ้ผ่อนเข่าต้องงามกว่าผ่อนเข่าเต็งเฮ้ย เต็งก็จะผ่อนเข่าเต็งงามกว่าโตเลย
อันนี้มันอยากยงๆหน่อยเด้ พอมันล่ม
ธรรมดาเลยทำนี่
อันนี้ตัวที่เขาเกี่ยวเอาอันนี้นะ พวกนี้
เขาแดงอยู่ดกเนาะเพ่ง
อืมตกแต่ห่วงบ่ยาว
มันใครจ้อยบ่น่ะขาวๆฮะ
อืมเด้อย่าลุยตัวนั้นแล้วตัวแรง
ใครจ้อยหน้าน่ะ
เข่าสิบเอ็ดเด้
อืม
มันเกาะจะกรอบเลยได้นะ
ปีกายต้องเห็ดได้นายน้อยฮะน่ะ
อืม เฮ้ย
หน้าปลายต้องเห็ดปีกายนี่ หน้าซ้ำให้น้อยนี่ชาวปลาอยู่ผม
แล้วไปเลยได้ของเฮาบัดนี้ยังเหลือแต่ชามไห่อันนี้นะเขียวๆนี่แหละ
ใช่
ลงไปหัน
ของมาจ้อยบ่ไปจะพูดมาพี่นะ
อืม ต่อเลยแล้วบัดนี้
ตอนนั้นเธอว่าของเพิ่นหน่อยเนาะโอ้ยได้ได้แล้วหกเจ็ดสิบเนาะ
อืม อืม ลายมือเติบทุกคนเลย เพื่อหาสิแล้วนี่ก็
เขางามมาเลยโอ้ย
แบบมวนชื่นตลอดนะทุกคนเลยเรามาหาเนี่ย
ตัวเสียพูดจะไปจากสอบเพลง
สามนี่แหละหัวหน้าปัจจัย
โอ้ยเต้งเขา เขาสำนักยังสามสอบมึงแน่ที่พูดสิงามกว่า
โอ้กับโอเคแล้วสำนะไป
เต้งว่าโตละปัจจุบันเต้งในเรื่องเห็นนาน่ะเฮ้ย
เดี๋ยวเขา <laughs> เดี๋ยวไปอ่าน ปันปลากับเราวันนี้ทุกคนพอได้เมื่ออุแรงนะ
ว่าปัจจุบันเรื่องเห็นนานะเฮ้ย
บ่มี สอนปลางามเด้ นี่แหละเอาบัวลายดอกบ่มีผัก
มาทำก็เลยนะเฮ้ย
หึ
มาทำก็เลย
บ่มีผักนี่
เริ่มต้น
จะเอาผักใหม่เฮานะ
อืมโอ้ยเผื่อมืออื่นน้ำ
ว่าสำนี้เลยนะ
อืมใช้จ่อยหน้ามัน
ว่าซะ จากละหวกอย่างนี้เนาะละหวกอันนั้นกินข้างละเว้นอีกแล้ว
อ๋อลูกชนะก็เบิ่งฮะ
อืมตัวสะอ่อนนี่
มันก็เลือกออกเว้ย
อืมพอแล้วสำนี้ สองคน
จอยโอ้ถึงว่า ต้มดำนะขิงข้างฮะ กันว่ารู้ว่าขิงข้างต้มดำได้เพลง
อืม พอดีซ้ำกันทุกคนเลย
อืม
ได้อาหารแรงเลยทุกคนถ้าเราบ่มาก็สิงมปลาด้นเติบ ใครแต่เรามานะเราแบกแง่งมาหานะ
เราไม่น่ากินว่า
แล้วก็ มันมีปลาขอน้อยน้ำในหันเดี๋ยวทุกคนไปสอนในแจนะครับนะเดี๋ยวไปหาเห็ดกินก่อนทุกคนคำเลย ปันปลากันแล้วเราก็เมื่อได้ป่ะนี่ทุกคน มาให้อยู่ให้กินสู่ครอบครัวแล้วพอแหละ ได้ผู้ละถ้วย เลือกแล้วพี่น้อง งามเป็นงามเลยปลากระเดิดนี่ก็งามเลย ปลาซิวนี่ก็พอดีมีแต่โตงามเลยมันนะปลาซิวยำนี่ สิอูดเอาได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราสิอูดเอาพี่น้องเอ้ย มีแต่ บัวหอมหอม หัวสิไข่บ่มีเลย แค่แต่ผักบัวกับเผ็ด เกลือเป็นนัวลุยเลย อืมเต้นออก ใส่เพชรบุรายมันได้ ปลาดปลาถ้วยหนึ่งผู้คงหมดเลย มันเต้นออก มีผักขะแยงแห้งแค่นี้แห้งคักพี่น้อง เดี๋ยวตื่นน้ำกันหน่อยเนาะ มันสิบ่สุก โอ้ยไม้ต่ำโพด ไม้มันต่ำโพดพี่น้องเอ้ยไปเปลี่ยนไม้ใหม่ก่อน อ๋อ ช่างมาส่งเสียงอันนี้ <laughs> หักตึมมึงยังบ่ได้กินอีกแล้ว หักตี โอเคได้แล้ว ข้างหมออุดปลาไว้มาเก็บผักกระโดน อืม แมงขนุนมากินผักกระโดนทุกคนเอ้ยเก็บไปกินกับ นั่นแหละ โอ้ ก็อุดปลาเขาแหละ มันกินจนใบเหี่ยน ยอดพอดีงาม แมงขนุนหมอก มันดูหัวกกนี่ มันกินจนเหี่ยนเบิด แถวคะนาเขานี่แหละ ตาแดง โอเคละสำนี้มันน้อยสุกหรือบ่ อุดปลาซิวนี่ใช้เวลาบดนเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้มันแห้งไปจักหน่อยกำลังขึ้นอาย มันจะกินแซ่บ ทานบ่แห้งเราบ่อยากปานใดเลยแห้งๆเฮามัก นี่ผักขะแยงใส่นี่แห้งคักพี่น้อง ตักเอาบอนเพชรนี่แหละ ยังสิไปอุดตื่มอยู่ได้นี่ อยากเข่าเลย ตักมาบ่ได้ เอาพอดีกินเบิด จักสิคมจักสิแนวใดเด้อ บ่ได้ใส่ขี้มันได้เพราะว่ามันโตน้อยเด้ เทิงปลาซิวแล้วก็เด้ ลูกปลาขอน้อย อืม อืมเรียบร้อยไปนี่ มาพี่น้องกินข้าวนำกัน อันนี้เขาเอามาแงวมาห้องเพราะว่ากระสอบเขาเหยียบไปเหยียบมาเขาหนังมันเปื้อนนะ เดี๋ยวจำให้เจ้าถิ่นเจ้าทานมันก่อน กินข้าวนำกัน ให้ตื่นช่วงนี้นอนตะแลงเนี่ยอ่ะ เดี๋ยวปูดปลาซิว มาพี่น้องกินข้าวนำกัน เห็นหุ่นไหม ใส่ตื่มปลาแดกอีกหรือว่าเกลือหน่อยหนึ่ง พอดีแซ่บเลย อ่ะพี่น้อง อืม แล้วก็โดน แมงขนุนกิน เกือบเบิด ยังเหลือแต่ยอดมัน ตีนป่งขึ้นมาใหม่ ใบมันมันกินเบิดเลย กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเรื่อยๆพี่น้อง เหือแตกกระแตนมึงดูหู พี่เรียกว่าเหือเนาะมันอยู่ใกล้แถวผมไหมมึงดูหูเต็มแขนเลย เดี๋ยวอาบน้ำก่อนบัดนี้พี่น้อง น้ำเขาเอามาเลยในกระถางนะกะ เมื่อคืนนี่มื่อนี้สินอนนี่นี่แหละพี่น้อง มื้อนะเขาก็นอนอยู่สิแหละนอนผูกเปลนี่แหละ มื้อน่ะดังไพ่นี่แหละหันมื้อนี้อาจสิบ่ดังไพ่ได้ไหม สินอนเลยมื้อนี้ อาบน้ำแกมาแตะบ้านนี่อยากฮ้อนได้มันฮ้อนนิดหนึ่งอุ่นๆสิบ่ฮ้อนก็บ่ฮ้อนปานใด อุ่นๆซะไป น้ำไม่นี่มันอาบบ่ได้มันมีแต่ขี้ไคลน้ำพี่น้อง ก็เลยแก่มาแตะบ้าน ได้เวลานอนเรียบร้อยพี่น้องบัดนี้ ลมวีวีมาแล้วบัดนี้นะโอ้ ไปมาไปตอกก็เริ่มตีงไป พี่อ้ายบ่ได้นอนนี่เนาะ เราไปนอนอยู่ทางรถผู้ไผขาวๆอยู่พุ่นแหละ ฮะ สำหรับคืนนี้กับพันดีราตรีสวัสดิ์พี่น้องเดี๋ยวผมพ่อกันมื้ออื่นพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวไว้มีนางไม้มานอนนำ <laughs> นอนพี่น้อง แจ้งเรียบร้อยพี่น้อง ลงตัดแล้วเด้ ยายลงลุยก่อนเนาะ เมื่อคืนนี่ก็รับพันดีพี่น้องแต่ยุงกัดเนี่ยนิดหนึ่งเพราะเขาไม่ได้ดังไฟ <laughs> ยุงกัดหลังกัดแก้มเนี่ย ผมมือมากกัน เอาผมก้มหัวนอนต่ออีกพี่น้องเลย เด้ ตรงเขาตัดวานเนี่ยนะเขากำลังสิมัด ตัวนี้มันจะกรอบไปเลยได้นี่ เขาตัวนี้ เขาพี่อ้ายนี่ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้พี่น้อง มืออันสองเถื่อแล้วเขานอนหน้าหน้านี่ นอนตัดเข่านะเขาก็ได้ สองเถื่อ เพราะว่าถ้าบ่นอนนี่ก็จะมีคนมาลักนะ เขาก็เลยต้องได้นอนนะพี่น้อง เดี๋ยวพบพ้อกัน คลิปหน้าพี่น้องขอบใจพี่น้องที่เข้ามาติดตามและคอยคอมเมนต์ให้กำลังใจเนาะฝากเบิ่งคลิปให้เด้อเนาะพี่น้องเพื่อจะได้ผ่านชั่วโมงไวๆนะเดี๋ยวคู่รสชาติของการผ่านชั่วโมงนั้นมันจะเป็นจังไดนะ <laughs> ยังบ่เคยจักเถื่อเลยพี่น้อง เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย